สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ วันนี้ก็มา เล่าเรื่องราวอย่างหนึ่งครับของสถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ก็ดีคือด้านหน้านะครับเข้ามาทางด้านนู้นแล้วก็นู่นทางถนนพระรามสี่ครับ ตรงด้านข้างนี่แต่เดิมเนี่ยที่ตรงนี้เนี่ยมีร้านกาแฟน่ารักชื่อฮอนกฮูกนะครับใคร มานั่งรอรถไฟก็นั่งรอที่นี่ก็ได้นะครับ ด้านนี้ที่เข้าไปเนี่ยที่มี ถนนเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นช่องเข้าไปเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ตึกแถวบริเวณนี้เนี่ยจะเป็น ที่จัดหางานนะครับ ก็จะมีคน ดักใครที่อ่าเป็นเรียกว่าเป็นเอเย่นจัดหางานดีกว่านะครับเขาก็รับ list มาว่ามีโรงงานอะไรต้องการอะไรบ้าง มีต้องการช่างปูนช่างไม้อะไรยังไง นะครับคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ จากชนบทเพราะรถไฟเนี่ยจะเข้าถึงชนบทโดยตรงนะครับก็ มาถึงมาลงรถไฟก็เลี้ยวมาตรงนี้ครับมาดูงาน อ่าได้แรงงานไปเนี่ยคนที่ได้ อ่างานก็ คนที่เป็นเอเย่นก็ได้ค่าหัวคิวนะครับแล้วก็ค่าอะไรต่างๆนานา อ่าไม่ไม่รวมค่าเรียกเก็บจากคนงานอีกอะไรต่ออะไรนะครับ เพราะว่าเป็นอย่างนี้คือสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่มี โทรศัพท์นะครับเมื่อก่อนเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยขอยากมากนะครับโทรศัพท์พื้นฐานเนี่ยโดยเฉพาะเขตสีลมเนี่ยโอ้โหขอนะครับแล้วต้องมี อย่างงู้นอย่างนี้อีกเยอะนะครับเรียกว่าขอกันเป็นปียังไม่ได้การสื่อสารลำบากใครมีโทรศัพท์กลายเป็นผู้ได้เปรียบในเรื่องการสื่อสารนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มี จุดที่เปลี่ยนนี้ทำให้ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะเนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับเป็นร้านกาแฟบ้างเป็นร้านซ่อมร้านอะไรต่ออะไรบ้างนะครับ เพราะว่า มีโทรศัพท์มือถือครับ ตอนนี้มีโทรศัพท์มือถือสะดวกแล้ว การมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันทำลายโครงสร้างการผูกขาด ของการสื่อสารไปนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ต้องอิงโทรศัพท์พื้นฐานโทรศัพท์บ้านเบอร์ศูนย์สองหรือว่าเบอร์ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าหกแล้วแต่ว่าจังหวัดไหน นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนขาดหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอซอยนี้ที่เคยเป็นตำนานครับการหางานนะครับเมื่อก่อนผมยังเคยเห็นในตอนเด็กๆนะครับ เข้ามาแล้วก็ผ่านนั่งรถผ่านแล้วก็จะมีป้ายรับสมัครงานช่างนู้นช่างนี้ติดป้ายกันไปหมดคนก็ลงจากรถไฟแล้วก็มาดูงานตรงนี้นะครับมาหางานดูงาน ตรงนี้หายไปหมดแล้ว เพราะว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือเพราะมือถือเป็นเรื่องที่สะดวกนะครับ แล้วหลายคนเนี่ย บางคนก็บอกว่าตอนนู้นสมัยนู้นอ่ะ เอ้าทำงานตรงนี้มีโทรศัพท์มือถือ อ่ามันจะนั่นเหรอจริงๆเหมาะกับงานของเขาอย่างช่างไม้อย่างเงี้ยฮะ ใครจะติดต่อเนี่ยก็โทรเข้าเบอร์นี้เลย เขาคุ้มที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือครับ ตอนนั้นหลายคนคนกรุงเทพไม่เข้าใจ ว่าโอ๊ยทำไมซื้อโทรศัพท์ราคาแพงนะฮะแต่มันคุ้มครับโอ้เดี๋ยวรถผมมาละ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็อ๋อเดี๋ยวให้ดูจากในรถดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูถ่ายจากในรถเลย นี่ครับ ตรงนี้มีร้านฮอนคูกาแฟน่ารักครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มี อินเทอร์เน็ตคาเฟ่มั่ง แล้วก็มีที่พักเล็กๆ เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ย เป็นร้าน รับสมัครแรงงานหมดเลยนะครับ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลือเลย นะ ตอนเด็กๆผมยังจำว่าเห็นป้ายรับสมัครงานนะครับ เดี๋ยวนี้หมดแล้วครับ ก็เก็บไว้เป็นตำนานเล่าขานนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I ครับ สวัสดีครับ